คอควาย
เป็นคนดัง
คอควาย
แกเป็นคนดัง
ผมเหรอ
ใช่
ดังยังไง
เอ้าดังไฟไง
ดังไป <laughs> บ้าสาดีใจว่าดังยัง เป็นในทางไหน
เป็นคนดัง นี่ ดังทุกวัน
ทำไม
เป็นคนดัง
ดังกว่าลุงพลไหม
ใช่
<laughs>
ไม่ต้องไปยุ่งแค่ดูข่าวทุกวันก็เบื่อจะแย่แล้ว
ทำไม อ๋อไม่ต้องให้ เครดิต
คนดัง ยุ่งหลายต้องเป็นคนดัง
โอ้
ดังแบบ วิถีเก่าใส่ก้อนเสา คนดัง
ดัง ลืมมันควายไหม
เดี๋ยววันนี้มาข้าวทำข้าวจี่กินดีกว่า ข้าวจี่ท่าไข่ นู่นยุงอยู่ตูด10 ตัวเลยมั้ง ตบ ยุง
ไม่เข้าหรอก ทานะ
คนดังไปแล้ว
โอ้ขนาดว่าก่อไฟนี่ยังมีนะ วันนี้ลมไม่ค่อย
ไม่ลมเลยอะ
ลมไม่พัด
ถ้าลมนะถ่ายรูปมันจะสวยมันจะใบไม้มันจะไกว
อยู่ที่มุมมอง
เนี่ยคนดัง
ดังไม่ลืมหลังควาย
อยู่ในสวนต้องเป็นคนดังทุกมือ
ไม่ลืมหลังควาย
ไม่งั้นยุงขบ ยุงหลาย ปืนมีเยอะ ปืนไม่เงาะ โอ้สามารถนะเอามือวีเอา <laughs> ดังพอแล้ว เป็นคนดังพอแล้ว วิถีชีวิตชาวสวนต้องเป็นคนดัง <laughs> ยังมาตอมหูมิงมิงอยู่เลย